บุญล้นของคนไทยที่มีในหลวง ทรงเป็นห่วงพ้องไทยให้ไกลกังวล
ธรรมะมีทำนอง โครงการธรรมทานผ่านเสียงเพลง เพื่อเทิดทูนสถาบันชาติ สถาบันศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยร้อยโทสุธีสุขสากล อนุศาสนาจารย์ทหารบก และนี่คือหนึ่งความภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อีกทั้งเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแผ่หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เพื่อร่วมสร้างสังคมที่ดีงามด้วยธรรมะ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์
ธรรมะมีทำนองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับแรงบันดาลใจจากพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อนำพาชาวพุทธชาวไทยได้จรรโลงหัวใจผ่านหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งมีเสียงเพลงธรรมะนั้นเป็นสื่อ
เราจำได้ไหม อุ้มชูตัวเอง